นิยายเรื่อง หากว่าเธอมีเขาแล้ว ประพันธ์โดย มงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดย ภิรมย์รตี หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบอีบุ๊กหรือหนังสือเสียงไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะบทที่ ยี่สิบ สามีเธอฉันขอก็แล้วกัน พราวรุ้งที่เจ็บแค้นเรื่องที่พิรภาคให้ข่าวเสียหาย จนเธอเองไม่ได้แต่งงาน แถมยังมีคนขุดคลิปมาประจาน และแฉเรื่องระยำตำบอนที่เธอเคยทำเอาไว้ เธอไร้ซึ่งข้อแก้ตัว เพราะหลักฐานชัดเจนเหลือเกิน จนต้องอยู่เงียบ และคอยส่งคนเข้ามาแทรกซึมในโรงแรมเกือบจะสี่ปีเข้าไปแล้ว ความแค้นหนหลังยังไม่ซา เพราะว่าพราวรุ้งเป็นผู้เจ็บแล้วจำ เจ็บแล้วต้องเอาคืน และได้รับรู้ว่าผู้หญิงที่พีรภาคคลั่งจนเป็นบ้า กลับมาพร้อมกับนักธุรกิจหล่อรวย ซึ่งเป็นชาวโมนาโก นับว่าสายของเธอทำงานได้ดีเลยทีเดียว ไวเท่าความคิด เธออยากจะไปเร้าที่โรงแรมอดีตคู่มั่นสุดแสบ ทำกับเธอไว้เสียหน่อย เพื่อจะได้เจอกับผู้ชายที่มากับผู้หญิงคนนั้น ที่ทำให้เธอฉวยโอกาสได้แต่งงาน เป็นทองแผ่นเดียวกับเขา หลังมื้อค่ำจบลง คริสเตียโนก็ได้รับการเชิญชวนจากพีรภาคให้ไปดื่มด้วยกัน แต่เหมือนดาวเขาอยู่กับลูกจะดีกว่า เพราะไม่อยากจะหอบลูกไปด้วย ครั้นจะไปก็ต้องหอบหิ้วกันไปหลายชีวิต ซึ่งไม่สะดวกนัก นับดาวตื่นมาช่วงสองทุ่ม และแน่นอนว่ากว่าจะหลับต้องกินเวลาไปอีกนานแน่นอน ตอนนี้รู้ยังปรับเวลาไม่ได้ จึงนอนไม่เป็นเวลา แต่เดี๋ยวสักพักก็คงชิน เด็กน้อยหนึ่งคนนั่งดูการ์ตูนกับน้องหมาหนึ่งตัวในห้องนั่งเล่น ส่วนเธอก็เปิดโน้ตบุ๊กนั่งทำงานของตัวเองไป เธอเปิดร้านเสื้อผ้าเล็กๆขายออนไลน์ และต้องการไปเช็คว่าตอนนี้มีสต็อกเหลือเท่าไหร่ จะได้สั่งผลิตจากโรงงานมาเติมสต็อก ตอนนี้ดีที่ไม่ต้องทำร้านแบบแต่ก่อน ทำให้เธอลดภาระเรื่องหน้าร้านไป ทางยังไม่อยากรบกวนคริสติโน่มากนัก เพราะเขาก็มีงานมากอยู่แล้ว รายได้เล็กๆน้อยๆจากการขายเสื้อผ้าออนไลน์ของเธอ จะเก็บไว้ให้เพื่อลูกของเธอในอนาคต ต่อให้อีกหน่อยจะต้องแต่งงานกับคริสติโน่แล้ว แต่เธอก็ยังไม่วางใจนัก แม้ว่าจะมีเงินที่เขาให้เธอโดยไม่ได้ขอ เขาให้ด้วยความสมัครใจ แต่ว่าการจะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนั้นวิเศษที่สุด หลังจากเรื่องของพีรภาค เธอรับรู้ได้ทันที ไม่มีอะไรแน่นอนในโลกใบนี้ ต่อไปคริสติโนอาจจะพบคนที่ดีกว่าเธอก็ได้ ที่จริงเธอก็ไม่เหมาะสมกับเขานักหรอก เธอไม่ได้ส่งเสริมให้ธุรกิจของเขาเติบโต แต่ไม่อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาได้ เพียงแต่เขาปักใจกับเธอ ตอนที่ช่วยเหลือคุณพ่อของเขาเอาไว้ และไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ทนรอมาหลายปีเหมือนกับ เธอหยุดคิดแค่ตรงนั้นไม่คิดต่อ เพราะคนที่เธอคิดถึงนั้นก็คือพีรภาคนั่นเอง หลายปีนี้เขาไม่เคยลืมเธอ ไม่ต่างจากเธอเช่นเดียวกัน แต่มันเป็นความทรงจำที่เลวร้ายของเธอเท่านั้นเอง คริสเดินมาหยุดที่เล้าของโรงแรมด้านบน วิวกรุงเทพยามค่ำคืนนี้สวยงามยิ่งนัก เขาคิดไม่ผิดที่ตัดสินใจลงทุนกับที่นี่ เป็นยังไงบ้างคะคุณคริส พีรภาคยกแก้วเครื่องดื่มมาให้คู่ค้าคนสำคัญของเขา แล้วก็พูดคุยกันเรื่องทั่วไป บรรยากาศดีมากครับ ว่าแต่เสียงเดียวที่ชวนเหมือนดาวขึ้นมาด้วยไม่ได้ เพราะนับดาวตื่นแล้ว เขาบอกกับคนเป็นพ่ออย่างพีรภาค ครับ ชายหนุ่มไม่รู้จะพูดอะไรออกไปดี ได้แต่รับคำ เขาสิ อยากอยู่กับลูกกับเมีย ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว คุณสองคนจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ล่ะครับ น่าจะปีหน้านะครับ กำลังเคลียร์งานให้เสร็จ คริสติโนบอกเสียงเรียบ ไม่ได้รู้สึกหึงหวงใดๆกับพีรภาค เพราะเขารู้ว่าระหว่างเหมือนดาวกับคู่ค้านั้น ได้จบกันไปแล้ว แม้ว่าจะมีลูกอย่างนับดาวขึ้นมา เขาก็พร้อมจะรักเธอและลูกเช่นเดียวกัน ผมฝากดูพวกเธอทั้งสองคนด้วยนะครับ แม้ใจอยากจะทวงคืนเมียและลูก แต่ก็รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ เขาทำทุกอย่างพังเอง จะเรียกร้องอะไรจากเธอตอนนี้ก็คงยาก ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้น ก็มีผู้หญิงเดินเข้ามาแทรกระหว่างกลางของเขาทั้งสองคน แล้วยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูป ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ พอดีเพิ่งเคยเห็นอะไรที่มันแปลกประหลาดอัศจรรย์ใจแบบนี้ พราวรุ้งเดินถือแก้วและยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปโดยที่ไม่มีความเกรงใจเลยสักนิด แหมจำอดีตคู่มั่นไม่ได้หรอคะ พราวรุ้งยิ้มยั่วให้กับพีรภาคแล้วก็ส่งยิ้มอย่างมีความหมายไปให้คริสติโน่นับว่าเหมือนดาวทำบุญมาดีกับอดีตคู่มั่นของเธอก็ราไปกินอย่างจนอิ่มกับผัวใหม่ของมันก็หล่อเท่ไม่เบา ขอโทษด้วยนะคะคุณคริสผมจะพาเธอออกไปเอง พีรภาคไม่คิดว่าพราวรุ้งจะมาสร้างความยุ่งยากให้กับเขาอีกครั้งเพราะว่าเธอไม่เคยมาวุ่นวายนานแล้ว ปล่อยพราวนะคุณจะมาจับตัวพราวแบบนี้ไม่ได้ คุณต้องการอะไร ก็แค่อยากจะเห็นผัวเก่ากับผัวใหม่จับมือสามัคคีดีวันคู่วันขี้นะสิ พราวรุ้งสะบัดแขนแล้วก็ยืนกอดอกสยะยิ้มดูความสมเพชของอดีตคู่มั่นที่รอคอยแม่นั่นมาหลายปีสุดท้ายก็หิ้วผัวใหม่กลับมาเย้ย พูดจาอะไรก็ระวังปากไว้บ้างนะไม่มีใครเขาทุเรศแบบคุณหรอก ถ้าฉันทุเรศแล้วคุณล่ะเรียกว่าอะไรหมาหัวเน่าที่ได้เอากับมันแล้วมันก็ทิ้งอย่างนั้นเหรอคะ พราว เขาเค้นเสียงเครียดเมื่อพราวชักจะเลอะเทอะกันไปใหญ่แล้ว ทำไม ยอมรับความจริงไม่ได้หรอให้ฉันเป็นคนช่วยดิวให้ไหมล่ะคะว่าใครจะวันไหนว่าแต่ขอฉันร่วมจอยเป็นสี่คนผัวเมียด้วยจะได้สนุกคุณเองก็ยังไม่เคยลองชิมฉันเลยสนุกนะอยากลองไหมล่ะคะ หยุดความคิดเน่าๆแล้วเอากลับไปใช้คนเดียวเถอะไม่มีใครเขาอยากจะแตะต้องผู้หญิงสกปรกแบบคุณหรอก แล้วที่มันสะอาดนักหรือไงคุณถึงได้รักมันนะ จิตใจเขาสะอาดกว่าคุณเยอะ เขาพูดจบก็เดินเข้าไปหาคริสทันทีแล้วเรียกคนมาเอาพราวรุ้งออกไปจากโรงแรมก่อนจะมาสร้างความวุ่นวายไปมากกว่านี้ แต่ทว่าพราวรุ้งไม่หยุดเพียงเท่านั้นเธอส่งข้อความไปทางแอปสีเขียวซึ่งเธอให้คนสืบมาแล้วและได้ ไอ ดี ไลน์ของเธอมา เสียงสัญญาณเตือนเรียกเข้าของข้อความทำให้เหมือนดาวหยิบขึ้นมาดูเราก็พบกับรูปที่พีรภาคและคริสติโน่ถ่ายกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอคุ้นหน้าดีว่าเป็นใครกับข้อความที่ชวนให้เธอกำหมัดแน่น สามีทั้งสองของเธอฉันขอนะ พร้อมกับสติกเกอร์เย้ยหยันเธออย่างหน้าด้านๆเสียงหักนิ้วกรอบแกรบของเหมือนดาวอย่างไม่พอใจที่ผู้หญิงคนนี้เริ่มมาก้าวก่ายในชีวิตเธอมากเกินไปแล้วพีรภาคเธอก็ได้ไปแล้วนี่อย่ารักษาเองไม่ได้แล้วคริสติโน่ไม่เกี่ยวอะไรกับเธออีกเธอไม่ใช่ผู้หญิงโง่ที่ดูไม่ออกว่าเธอต้องการมีตัวตนในพื้นที่ของเธอแต่เธอห่วงพื้นที่ส่วนตัวมาก เหมือนดาวแคปหน้าจอโทรศัพท์ส่งไปให้พีรภาคพร้อมทั้งข้อความที่โกรธมากที่สุด ข้อมูลส่วนตัวของแขกหลุดได้ยังไงคะ เธอไม่เชื่อว่าคนไหนจะไม่รู้เห็น เพราะมีแค่พนักงานโรงแรมที่จะรู้ข้อมูลของแขกที่มาเข้าพัก แต่เธอก็ดันผูกกับเบอร์โทรไว้ด้วย ทำให้แอปมันเด้งและเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ เขาได้ยินข้อความเมื่อเห็นว่าใครส่งมา เขาก็ดีใจ แต่เมื่อดูข้อความของเธอแล้ว เหมือนตัวเองโดนไฟสุมในอก ความลับลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญ และโรงแรมระดับห้าดาวอย่างเขา ไม่ควรมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น พศิน ตรวจสอบคนที่รู้ข้อมูลลูกค้าทั้งหมด ลากคอมันมาให้ได้ เขากำหมัดแน่น เรื่องนี้ไม่ปล่อยไว้แน่ รอบเอาข้อมูลของโรงแรมไปขาย มีความผิดอยู่แล้ว ยิ่งของคนที่เขารักแล้วด้วย ยิ่งให้อภัยไม่ได้ มิน่าล่ะ พราวรุ้งถึงกล้ามาที่นี่ ปกติไม่เคยจะยื้องกลายเข้ามา หลังจากเป็นข่าวเสียหายคราวนั้น แต่เมื่อต้องการ เขาก็จัดให้ เธอจะได้เห็นดีกัน หากมายุ่งกับเมียและลูกของเขา คริสที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น ก็ดื่มพร้อมกับฟังเพลงไปด้วย เขาต้องการคลายเครียดบ้าง เพราะว่าในการทำงานก็เครียดมากพออยู่แล้ว หลังเลิกงานจึงเป็นเวลาที่เขาควรจะพักผ่อน คริสวาดฝันถึงวันแต่งงานของเขาและเหมือนดาว คงจะมีความสุขไม่ใช่น้อย เขาอมยิ้มทุกครั้งเมื่อคิดถึงตอนนั้น แต่คนที่นั่งข้างคริสอย่างพีรภาคกลับเครียดลงถนัดตาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข่าวข่าว หลังจากดื่มจนเห็นว่าดึกพอสมควรแล้ว คริสติโน่ก็ขอตัวออกจากเราเพื่อเตรียมประชุมร่วมทุนในวันพรุ่งนี้ ดึกแล้วครับ ผมขอตัว ผมไปส่งครับ พีรภาครีบขันอาสา เนื่องจากอยากเห็นหน้าลูกสาวก่อนนอนก็ยังดี ขอบคุณครับ คริสติโน่กล่าวขอบคุณขณะที่เดินไปด้วยกัน ทั้งคู่คุยเกี่ยวกับการพัฒนาโรงแรมให้เป็นศูนย์รวมย่านการค้าในแถบเอเชียแปซิฟิก และทั้งคู่เข้าขากันดี จนเมื่อถึงหน้าห้อง คริสสังเกตว่าเขายังไม่กลับออกไปเหมือนมีบางอย่างอยู่ในใจ มีอะไรเปล่าครับ จะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมอยากจะขอพบนับดาวก่อน เขารู้ว่าเสียมารยาท แต่คนเป็นพ่อยอมคิดถึงลูก และตอนนี้ไม่ว่าคริสติโน่จะว่าอะไร เขาก็ไม่สนอีกต่อไปแล้วคริสติโน่ยิ้มให้กับคนที่เพิ่งรู้ตัวเองว่ามีลูก จึงผายมือให้เขาเข้ามาด้านในอย่างยินดี Daddy นับดาววิ่งเข้าไปหาคุณพ่อที่เธอเข้าใจมาตลอดว่าเป็นคริสติโน่ Daddy พาใครมา ดูสิ คริสติโน่ย่อตัวลง อุ้มเจ้าหญิงน้อยเพื่อให้มองได้ชัดว่าพาใครมา คุณลุงใจดี เด็กน้อยรีบโผล่เข้าหาพีรภาค และนั่นทำให้ชายหนุ่มยิ้มกว้างอย่างมีความสุข เหมือนดาวหันไปมองภาพนั้น แล้วก็ถอนหายใจ สายใยของพ่อและลูกตัดกันไม่ขาดจริงๆ แม่ขอโทษนะนับดาว แต่แม่ยังบอกหนูตอนนี้ไม่ได้ ไว้ให้ลูกโตกว่านี้หน่อยจะดีกว่า เธอมองภาพที่เขามองลูกอย่างรักใคร่ ก็อดสงสารลูกของเธอไม่ได้ จะดีกว่านี้ หากพ่อของหนูจะไม่ใช่เขา แต่แม่ก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว แม่แค่เลือกสิ่งที่ดีกว่าให้หนูนะคะ เธอได้แต่ขอโทษตัวเองและลูก ที่ตอนนั้นใจง่าย ไม่ยอมให้เขาเชยชม ไม่ง่ายกว่าจะเจอคนที่จริงใจ ไม่มีใครอยากมีสามีหลายคน หากว่าคนแรกมันดี มันก็ไม่มีคนต่อไปหรอก ช่วงหลังมา เธอเริ่มปลงกับชีวิตที่ผ่านมามากขึ้น เข้าใจและก็ยอมรับมัน พีรภาคได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของลูกสาวอยู่ชั่วครู่ แต่ก็ต้องขอตัวออกไป เพราะเริ่มดึกแล้ว ส่วนลูกสาวก็ตาปือ ขยี้ตาหลายรอบ แต่ก็ร้องจะให้เขาพาบินเป็นเครื่องบิน นับดาว เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณลุงใจดี ทำงานเสร็จแล้ว จะพาบินใหม่นะคะ คืนนี้ฝันดีค่ะ เขาบอกกับลูกสาวตัวน้อย จุ๊บจุ๊บที่แก้มนับดาวด้วยค่ะ เด็กน้อยชี้มาที่แก้มป่องๆของตัวเอง แล้วก็ให้คุณลุงใจดีของเธอหอมเหมือนกับ daddy และ mommy ชื่นใจจัง แล้วนับดาวก็หอมแก้มของพิรภาคคืนกลับบ้าง จนคนเป็นพ่อยิ้มหน้าบาน แต่คนที่อดกังวลใจไม่ได้ เห็นจะเป็นเหมือนดาว ยิ่งลูกเปิดใจรับเขาเท่าไหร่ คนเป็นแม่อย่างเธอก็ยิ่งกังวล หวังว่าเขาจะรักษาสัญญานะ เมื่อเขาจากไป เธอและคริสก็ส่งนับดาวเข้านอน ก่อนจะออกมาทำงานต่อ วันนี้เธอยังรู้สึกไม่ง่วงเท่าไหร่ จนคริสต้องออกมาตามเธอ คุณกังวลเรื่องของเขาหรือเปล่า คริสถามว่าที่ภรรยาในอนาคต คุณหึงเหรอคะ เหมือนดาวก็ต้องแคร์ความรู้สึกของคริสด้วยเช่นกัน ตอนนี้เธอเป็นว่าที่เจ้าสาวในอนาคตของเขา แน่นอนว่าทำไร เธอควรจะให้เกียรติเขาเป็นที่สุด ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ผมแค่กังวลเรื่องนับดาว เวลาคุณมองเขาอยู่กับลูก ความกังวลของคุณฉายออกมาทั้งแววตาและใบหน้า คริสติโน่เป็นคนช่างสังเกต และเขาก็เข้าใจ ฉันกลัวค่ะ หากเขาทั้งคู่ผูกพันกัน มันจะยุ่งยาก เธอรู้ว่าหากเขาฟ้องเรื่องสิทธิ์เลี้ยงดู ก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่าคริส หรือนี้ด้วยหรือเปล่า ที่คริสตัดสินใจมาร่วมทุนกับเขา เพื่อให้เขาไม่ต้องวอแวเรื่องลูกของเธอ ไม่ต้องเป็นห่วง พรุ่งนี้เซ็นสัญญาเสร็จ คุณก็เบาใจได้แล้ว คุณทำเพื่อฉันมากมายเหลือเกินค่ะ หากฉันรักคุณไม่ได้เท่าที่คุณรักฉัน คุณจะเสียใจไหมคะ เหมือนดาวไม่แน่ใจเลยว่าตัวเองจะรักเขาได้หรือเปล่า แต่เธอจะพยายามหาข้อดีของเขา และมองความดีที่เขาทำตลอดมา แค่ผมได้รักและหวังดีกับคุณก็พอ ต่อให้คุณไม่แต่งงานกับผม ผมก็ยินดีจะดูแลคุณอยู่ต่อไป คริสติโน่จับมือเธอขึ้นมากุมเอาไว้ จนเธออดที่จะเข้าไปหาอ้อมกอดอันอบอุ่นของผู้ชายคนนี้ไม่ได้ เธอไม่เคยคิดกับเขาเกินเพื่อนที่ดีคนหนึ่งเลย แต่แค่สงสารและอยากจะตอบแทนเขาบ้าง จึงตัดสินใจแต่งงาน โดยปราศจากความรักแบบหนุ่มสาว เธอคาดเดาอนาคตไม่ได้หรอกว่าชีวิตของเธอจะไปสิ้นสุดอยู่ตรงไหน แค่ปล่อยให้โชคชะตานำทางไปก็แล้วกัน ณ ห้องประชุมลงนามเซ็นสัญญา การประชุมเต็มไปด้วยความตึงเครียด คริสติโน่ไม่ได้มาเข้าร่วมประชุมแค่คนเดียว แต่ยังมีทีมไทยที่เขาตั้งทีมกฎหมายและทีมสำรวจการตลาดเข้าร่วมประชุมและหารือด้วย เมื่อผ่านไปครึ่งวัน การประชุมก็สิ้นสุดลง พร้อมกับการลงนามร่วมทุนครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างโรงแรมคอมมูนิตี้และห้างสรรพสินค้าไว้ที่เดียวกัน เสียงปรบมือ ลั่นห้องประชุม พร้อมกับคริสติโนและพีรภาคจับมือกันถ่ายรูป และยังมีนักข่าวมาร่วมแถลงข่าว เปิดตัวการร่วมทุนครั้งยิ่งใหญ่ แต่ทว่ากลับมีนักข่าวท่านหนึ่งที่ยกมืออยากสัมภาษณ์ หลังจากที่คริสติโนขอตัวไปพักก่อน ไม่ทราบว่าการร่วมทุนครั้งนี้เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ของอดีตเมียลับของคุณพีที่กำลังจะแต่งงานใหม่ด้วยหรือเปล่าคะ เขามองหน้านักข่าวที่ยิงคำถามออกมา ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครเป็นคนส่งคนนี้เข้ามา นี่ คุณพีครับ พศินยั้งเจ้านายเอาไว้ก่อน ก่อนที่จะหลุดคำที่ไม่สุภาพออกสื่อ และจะเสียภาพลักษณ์ของโครงการ และการระดมทุนของผู้ถือหุ้นทั้งหมด เรื่องที่ไม่เกี่ยวโครงการ เราจะขอไม่ตอบนะครับ แสดงว่าเรื่องจริงใช่ไหมคะ นักข่าวคนต่อไปก็รุมถามขึ้นมาอีก เพราะว่าพีรภาคเคยมีข่าวกับไฮโซพราวรุ้งจนเกือบจะแต่งงานกัน แต่ก็โป๊แตกตอนแถลงข่าวที่ฝ่ายชายรู้เรื่องเน่าเฟะของฝ่ายหญิง จนต้องแก้ข่าวกันพลวัน ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนครับ แล้วเด็กที่มากับผู้ร่วมทุนเป็นลูกของคุณหรือลูกของผู้ร่วมทุนล่ะคะ นักข่าวคนเดิมยิงคำถามจุดประเด็นขึ้นมาอีกทำให้พีรภาคกำหมัดแน่น ชักจะก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวเกินไปแล้ว พศินเห็นท่าไม่ดี จึงเข้ามาระงับอารมณ์คุกรุ่นของเจ้านาย ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายกันไปใหญ่ เขาให้เจ้านายถอยไปก่อน ส่วนตัวเองจะเคลียร์กับนักข่าวเอง และเขาก็รู้ว่าเรื่องนี้ต้องมีคู่แข่งหรือฝ่ายตรงกันข้าม ต้องการจะกวนน้ำให้ขุ่น สร้างข่าวเสียหายให้กับโครงการ จนผู้ร่วมทุนอาจจะไม่กล้าลงทุน เรื่องนี้จำเป็นต้องสยบดราม่าต่างๆ โดยต้องเอาเจ้านายไปเก็บก่อน